ช่วงนี้เทรนด์โลกร้อนกำลังดัง กูก็อยากรักโลกกับเขาบ้างปะ
ขอความจริงค่ะ
กูขายแดกไปแล้ว
อ้าว เป็นไงล่ะ คุณหนูต้นเดือน สิ้นเดือน ไม่มีจะแดก
แม่กูแค่ยังไม่โอนเงินมาให้แค่นั้นเอง ว่าแต่มีเงินให้ยืมสัก5,000ไหมอะ
ฟังดีๆนะ500กูก็ไม่มีค่ะ
มึงนี่มันขี้งกเนาะ
งกอะไรกูก็ไม่มีเหมือนกัน รอเงินเดือนออก
แล้วทำไงดีวะ กว่าจะสิ้นเดือนอีกตั้งหลายวัน
อะไรอะแบบนี้
มึง
ฮะ
นี่มันอีพี่แพมนี่หว่า
สวัสดีค่ะ น้องสกาย น้องชบา
私はยูกิโกะเดซึ
はい
Welcome on board ค่ะ
はい
안녕
นี่มันเกาหลี
ลืมกะโอไฮโอโกไซมัส
はい。